โกโจในตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเขาไม่สามารถใช้อาคมได้แต่ว่ากลับกันในเมื่อฝั่งของสุคุนะในตอนนี้นั้นกำลังจะอัญเชิญมโหรากาสวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารกับการวิเคราะห์มังงะตอนที่สองสองแปดแบบเดือดๆซึ่งมังงะในตอนนี้นะฮะถ้าเกิดจะให้มีการวิเคราะห์จริงๆเนี่ยต้องมีการพูดถึงอาณาเขตของอาจารย์โกโจก่อนสิ่งที่โกโจได้มีการใช้งานเลยคือทำให้อาณาเขตของตัวเองเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากและพอใหญ่มากๆเนี่ยที่สามารถปกคลุมอาณาเขตสุคุนะได้โกโจเนี่ยก็เลือกในการปรับอาณาเขตเขาอีกครั้งนะฮะให้อาณาเขตเขาในตอนนี้เนี่ยเล็กเท่ากับลูกบอลซึ่งมันก็ไม่แปลกนะฮะที่คนอ่านอย่างเราที่ได้อ่านมังงะในตอนที่สองสองเจ็ดเนี่ยจะคิดว่าทำไมอาณาเขตของอาจารย์โกโจเนี่ยมันเล็กจังและแบบนี้เนี่ยโกโจจะเข้าไปยังไงมังงะในตอนนี้ก็ได้มีการเฉลยแล้วเนี่ยผมถึงการที่อาจารย์โกโจเนี่ยได้นำประสบการณ์จากที่ตนเนี่ยติดอยู่ในผนึกโกโคโมงเคียวผนึกโกโคโมงเคียวเนี่ยมันเล็กมากเลยนะประมาณหนึ่งกำปั้นได้ถูกไหมแต่มันก็สามารถยัดอาจารย์โกโจลงไปได้โดยที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้แน่ๆคุณลองนึกถึงลูกบอลที่มันลูกเล็กประมาณนั้นนะแล้วคุณยัดตัวคุณเองลงไปอะยังไงซะลูกบอลมันก็ต้องแตกเพราะว่าตัวคุณมันใหญ่กว่าใช่ปะแต่คือในช่วงแรกของมังงะตอนนี้เนี่ยตัวของอาจารย์โกโจแม่งโชว์เทพแม่งนำประสบการณ์ที่ตนเนี่ยติดอยู่ในผนึกโกคุมงเคียวผนึกโกคุมงเคียวว่าเล็กเนี่ยสามารถขังอาจารย์โกโจได้สิ่งนั้นคือสิ่งที่เทนเกนได้สร้างขึ้นมาดังนั้นในตอนนี้เหมือนโกโจเนี่ยจะเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างแล้วเขาจึงสามารถนำตัวเขาเองกับสุคุนะเนี่ยยัดเข้าไปในอาณาเขตที่เล็กประมาณลูกบอลได้และทำไมอาณาเขตต้องเล็กลงขนาดนี้คุณลองนึกภาพตามผมก่อนนะอันดับแรกนะฮะยิ่งอาณาเขตใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยพลังคำสาปที่ได้มีการกางเนี่ยมันก็ยิ่งอ่อนแอหรือว่าเบาบางลงเพราะฉะนั้นแล้วมังงะในตอนนี้อาณาเขตของโกโจเนี่ยจึงได้เล็กลงเท่ากับลูกบอลและพอมันเล็กลงขนาดนี้นั่นก็แปลว่าภายในอาณาเขตของอาจารย์โกโจเนี่ยมีพลังงานคำสาปที่มันเข้มข้นมากและพอเข้มข้นมากปุ๊บโกโจเนี่ยก็เริ่มจากการสลับสิ่งที่เรียกว่าเขตแดนจากภายในไปสู่ภายนอกโดยปกติแล้วนั้นเขตแดนภายนอกเนี่ยมันจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรเว้ยทำให้ในตอนแรกสุคุนะเนี่ยสามารถฟันทิ้งไปได้จากนั้นโกโจเนี่ยก็เริ่มฉลาดขึ้นนะฮะได้มีการสับเปลี่ยนเขตแดนจากภายในไปภายนอกทำให้ในตอนนี้เนี่ยเขตแดนภายในเนี่ยอ่อนแอลงแต่ว่าข้างนอกเข้มแข็งมากขึ้นแต่พอมาในอาณาเขตครั้งที่สามนี้เนี่ยโกโจเนี่ยทำให้ข้างนอกโคตรเข้มแข็งมากขึ้นโดยการทำให้อาณาเขตของตนเนี่ยเล็กลงเท่ากับลูกบอลแบบนั้นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยข้างนอกโคตรเข้มแข็งเลยนะส่วนเขตแดนข้างในเนี่ยก็มีความเข้มข้นเท่ากับอาณาเขตปกติตัวของโกโจเนี่ยเลือกทำแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเนี่ยแพ้ในการกาอาณาเขตกับสุคุนะมาสองครั้งสุคุนะสามารถทำลายอาณาเขตจากภายนอกได้หมดเลยดังนั้นแล้วการกาอาณาเขตในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการแก้เกมกลับในสองครั้งแรกแต่ก็ต้องยอมรับนะฮะผลลัพธ์ของอาจารย์โกโจที่ทำมาเนี่ยค่อนข้างดีมากแต่ว่าสิ่งที่สุคุนะตอบโต้กลับเนี่ยสุคุนะกับเรื่องในการทำลายเขตแดนภายนอกเหมือนเดิมคุณลองคิดดูผมเกริ่นมาตั้งนานเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าเขตแดนภายนอกของอาจารย์โกโจในตอนนี้เนี่ยมันโคตรแข็งแกร่งเลยเพราะว่าอาณาเขตมันเนี่ยลดลงเหลือจิ๊ดเดียวแต่ไอ้แก่สุคุนะเนี่ยถึงแม้มันจะรู้เนี่ยแต่มันก็ยังเลือกทางเดิมทางเลือกนั้นคือใช้อาคมของอารามส่งซ่อนมารโจมตีเขตแดนของอาจารย์โกโจจากภายนอกมันเป็นการกระทำที่ค่อนข้างโง่เลยถูกปะลองคิดตามนะถ้าเกิดสุคุนะทำแบบนี้เนี่ยตัวของสุคุนะนะฮะต้องมีการเพ่งพลังทั้งหมดเนี่ยจากพลังเขาเนี่ยภายในเขตแดนของอาจารย์โกโจเนี่ยไปข้างนอกเขตแดนของอาจารย์โกโจสิ่งนั้นหมายถึงว่าภายในอาณาเขตของอาจารย์โกโจในตอนนี้สุคุนะเนี่ยจะอ่อนแอมากเพราะว่าสุคุนะเนี่ยเล็งพลังทั้งหมดไปที่การทำลายภายนอกเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราสามารถเห็นได้ในมังงะตอนที่สองสองแปดเลยคือสุคุนะสามารถทำลายอาณาเขตของอาจารย์โกโจลงไปได้ ส่วนโกโจในตอนนี้เนี่ยก็สามารถสร้างความเสียหายกับสุคุนะภายในอาณาเขตได้เช่นกัน และความเสียหายที่สุคุนะโดนเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากทำให้ตอนนี้อารามส่งซ่อนมารของสุคุนะเนี่ยก็ได้พังทลาย ไม่สามารถคงไว้ซึ่งการกางอาณาเขตไว้ได้ และเมื่อเป็นแบบนี้เมื่ออาณาเขตของทั้งคู่ได้พังลงไปนะฮะให้ลองนึกถึงเครื่องยนต์ที่มันร้อนมากๆ โดยปกติแล้วการใช้งานอาคมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้ฮาชิไคหรือว่ามุเกนอะไรเงี้ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่ร้อนขนาดนั้นเว้ยแต่พอเรากางอาณาเขตไปปุ๊บไอ้เครื่องยนต์หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าอาคมเนี่ยมันจะ overheat และสิ่งพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่ออาณาเขตได้ถูกทำลาย แบบนั้นก็หมายถึงว่ายิ่งอาณาเขตได้มีการกางนานขนาดไหน เครื่องยนต์เนี่ยก็จะ overheat มากขนาดนั้น ยกตัวอย่างเช่นมังงะในตอนนี้ที่คุซาเบะได้มีการถามไปว่าอาจารย์โกโจกางอาณาเขตนานขนาดไหน ผลลัพธ์การกางอาณาเขตของอาจารย์โกโจที่ได้มีการกางไปเลยคือ สาม นาที เก้า วินาที โดยที่ สาม นาที เก้า วินาทีเนี่ยคือเวลาที่อาณาเขตของอาจารย์โกโจได้เริ่มกาง และโกโจใช้เวลาอีก เก้า วินาทีในการปรับอาณาเขตของตน ให้อาณาเขตของตนนั้นเล็กเท่ากับลูกฟุตบอล เพราะฉะนั้นแล้วจากตัวเลขพวกนี้นะฮะเราสามารถคิดได้ว่าพลังงานคำสาปของทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งโกโจและสุคุนะเนี่ยไอ้สองคนนี้เนี่ยพลังงานคำสาปนะฮะไร้ซึ่งกันหมดอยู่แล้ว และแถมอีกอย่างเลยคือทั้งคู่เนี่ยยังสามารถใช้พลังงานคุณไสยในการทำให้เครื่องยนต์ของตนเนี่ยเหมือนกับใช้มันเย็นลงเร็วมากขึ้นนะและคือมันยิ่งลงเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยตัวของทั้งคู่นะฮะจะสามารถกลับมาใช้อาคมได้อีกครั้ง คือในตอนนี้เนี่ยเมื่ออาณาเขตได้พังทลายลงไปเนี่ยทั้งคู่ที่กำลังต่อสู้กันอยู่เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ทางกายภาพ โดยที่ตัวของโกโจในตอนนี้เนี่ยจะไร้ซึ่งมุเกนส่วนสุคุนะในตอนนี้นั้นไร้ซึ่งฮาชิและไคแต่ว่าถึงแม้โกโจจะไร้ซึ่งอาคม แต่ให้สังเกตดูที่ดวงตาของอาจารย์โกโจนะตอนนี้ อาจารย์โกโจก็ยังคงมีดวงตาริคุกันที่สามารถมองทะลุได้อย่างปรุโปร่งแต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วมังงะในตอนนี้นั้นสุคุนะกลับมีเหนือกว่า ขณะที่ตอนนี้อาคมของทั้งคู่นั้นกำลัง cooldown จากการที่อาณาเขตได้พังทลายลงไป แทนที่ทั้งคู่เนี่ยจะไม่สามารถใช้อาคมได้ แต่ว่าในตอนนี้สุคุนะเนี่ยกลับใช้วิชาสิบเงาของเมงุมิ ในภาพตอนท้ายที่สุคุนะเนี่ยกำลังหมุนวงล้อของโมโหลากาทำให้ผมเนี่ยสามารถตีความได้ว่าสิ่งที่สุคุนะไม่สามารถใช้ได้ในตอนนี้เนี่ยคืออาคมของอารามไม่ใช่อาคมของเมงุมิ อย่างเช่นใช้อาคมอารามในการกางอารามส่งซ่อนมารถูกไหมอาคมนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้พักหนึ่งตอนนี้ติด cooldown อยู่เครื่องมัน overheat แต่ว่าอาคมอื่นอย่างเช่นอาคมสิบเงาของเมโอมิเนี่ยสามารถใช้งานได้เพราะว่าอาคมนี้ไม่ได้ overheat คือณจุดนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผมผมคิดว่าอาคมของแต่ละอาคมเนี่ยมันมีการแยกเครื่องยนต์กัน ซึ่งถ้าเกิดตัวผมเข้าใจผิดเนี่ยก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วย แต่ถ้าเกิดมันเป็นไปอย่างที่ตัวผมได้มีการคิดอยู่นั่นเท่ากับว่าในตอนนี้สุคุนะสามารถใช้อาคมสิบเงาได้ แต่ว่าตัวของโกโจนะตอนนี้จะไม่สามารถใช้มูเกนได้ สิ่งนั้นเท่ากับว่าโกโจนั้นโคตรเสียเปรียบเดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะเขาว่ามูเกนไม่สามารถใช้งานได้เนี่ยคือมูเกนเนี่ยมันคือพื้นฐานของมุคาเกนนะส่วนในคำว่ามุคาเกนเนี่ยหมายถึงพลังการโจมตีอาโออากะรวมถึงมุราสกิดังนั้นแล้วในตอนนี้สิ่งที่โกโจต้องทำเลยคือทำให้เครื่องยนต์ของตนในตอนนี้ที่กำลังร้อนอยู่เนี่ยจน overheat นะฮะกลับมาเย็นลงเร็วที่สุดเพื่อให้โกโจสามารถใช้งานอาคมได้แล้วเวลาในการกางอาณาเขตของอาจารย์โกโจเลยคือสามนาทีผมคิดว่าอย่างระดับตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยประมาณหนึ่งนาทีหน่อยๆก็น่าจะสามารถกลับมาใช้งานอาคมได้แล้วล่ะ แต่ว่าในระหว่างหนึ่งนาทีกว่านี้เนี่ยที่สุคุนะมันกำลังเริ่มหมุนวงล้อของมโหรากาเนี่ยจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดโหดเลยที่ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยจะต้องหาวิธีในการรับมือกับมโหรากาและคือผมได้ดูจากมังงะในตอนท้ายเนี่ยมันแค่มีการโชว์วงล้อของมโหรากาเว้ยแต่คือวงล้อนั้นของมโหรากาเนี่ยยังไม่เริ่มในการหมุนเลยสักนิดคือภาพนี้เนี่ยแค่เป็นการสื่อว่าตัวของสุคุนะเนี่ยกำลังจะเชิญมโหรากาแค่นั้นและความสามารถที่มโหรากามีเลยคือสิ่งที่เรียกว่าเทคนิคอาคมฟุรุถ้าเกิดใจพูดแบบแปลไทยง่ายเลยนะครับเปรียบเสมือนการเป่ายิงฉุบนั่นแหละถ้าเกิดตัวของอาจารย์โกโจออกค้อนมาเนี่ยมโหรากาเนี่ยมันจะเห็นแล้วจากนั้นวงล้อมันเนี่ยก็จะหมุนแก๊กและพอได้หมุนแก๊กมึงปุ๊บเนี่ยตัวของมโหรากาเนี่ยจะออกกระดาษในการโต้กลับสิ่งนั้นเท่ากับว่าไม่ว่าตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยจะโจมตีรูปแบบเดิมๆยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่สามารถโค่นมโหรากาได้เลยอ่าไอจุดเนี้ยคือข้อดีของมโหรากาแต่ที่ผมพูดมาเนี่ยมันคือในกรณีที่ว่ามโหรากาต่อสู้กับอาจารย์โกโจนะไม่ได้พูดถึงหน้าสุดท้ายที่ตัวของอาจารย์โกโจในตอนนี้เนี่ยใบหน้าอิดโรยและได้มีเลือดกำเดาออกจมูกคือตอนท้ายของมังงะตอนล่าสุดเนี่ยอาจารย์โกโจยังปกติอยู่เว้ยเขาเนี่ยกำลังวิเคราะห์อยู่ว่าทำไมสุคุนะเนี่ยถึงเลือกการกระทำที่มันเสียเปรียบและขณะที่โกโจเนี่ยกำลังวิเคราะห์อยู่อยู่ๆเนี่ยใบหน้าของอาจารย์โกโจเนี่ยกลับอิดโรยเหมือนหมดแรงและไม่นานก็ได้มีเลือดกำเดาออกจากจมูกแบบนี้เนี่ยไม่ปกติไม่ว่าผมจะพยายามอ่านจากไหนหรือว่าอ่านมามากแค่ไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่า Reddit นะฮะไม่ได้มีการพูดถึงสาเหตุที่ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยมีเลือดกำเดาออกจากจมูกเพราะว่าตัวของอาจารย์โกโจถึงแม้เขาจะไม่สามารถใช้อาคมได้เนี่ยหลังจากอาณาเขตเขาได้พังลงไปนะแต่ว่าเขาก็สามารถใช้คุณไสยย้อนกลับในการรักษาร่างกายเขาได้แต่ทำไมตัวของอาจารย์โกโจเนี่ยถึงได้มีเลือดกำเดาออกจากจมูกคือตอนนี้ตัวผมเนี่ยก็ได้แต่คิดเองนะว่ามังงะตอนที่สองสองเจ็ดที่ตัวของยูตะคอยเป็นห่วงตลอดแบบนี่ความรู้เราน้อยไปหรือว่าที่อาจารย์โกโจกำลังทำในตอนนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่เกินตัวกัน จะใช่อย่างนั้นจริงเหรอ และถ้าเกิดสิ่งที่ผมได้มีการคิดว่าตัวของยูตะคิดเนี่ยเป็นความจริงนั่นเท่ากับว่าโกโจนะตอนนี้เนี่ยเริ่มแย่แล้วไอสิ่งที่ตัวของยูตะห่วงมาตลอดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง และบวกกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่ตอนนี้สุคุนะกำลังจะเชิญมโหรากาออกมาเนี่ยบอกตามตรงนะว่าโกโจในตอนนี้เนี่ยเข้าขั้นสถานการณ์ลำบากมากๆในมังงะตอนท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีบางคนนะฮะที่ได้หวังว่าเฮ้ยอาจารย์โกโจต้องมีลูกเล่นอื่นอีก ลูกเล่นอื่นอีกที่ว่าเนี่ยก็อาจจะหมายถึงโคคุเซนคุณใส่ย้อนกลับละขันโนโจอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไปหวังให้โกโจใช้อาคมอื่นนอกจากมุกเกนอะไรเงี้ยคงไม่น่าเป็นไปได้อะเพราะที่ผ่านมาทั้งมังงะโกโจไม่ใช่อยู่อาคมเดียวเลยนะฮะนั่นก็คือมุกเกนส่วนนอกนั้นเนี่ยมันเกิดจากการประยุกต์หมดถ้าเกิดใครสับสนเลยอะไรเงี้ยเราไปดูคลิปผมนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมได้แปลมาจากจัมจีจาที่เป็น official นะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของอาคมอาจารย์โกโจ อาจารย์โกโจย้ำนะฮะมีแค่อาคมเดียวนั่นคือมุเกนและเป็นพื้นฐานในการต่อยอดเป็นมุคาเกนดังนั้นเมื่อโกโจไม่สามารถใช้อาคมได้เท่ากับว่าสุคุนะในตอนนี้นั้นโคตรได้เปรียบ และคือมังงะในตอนนี้ที่ตัวของอาจารย์โกโจได้มีการคิดนักคิดหนาเนี่ยว่าทำไมสุคุนะเนี่ยถึงไม่เลือกทำลายอาณาเขตจากภายใน อย่างที่ผมได้มีการพูดไปในตอนแรกอะในตอนนี้อาณาเขตภายนอกของอาจารย์โกโจเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงและแข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นแล้วสิ่งที่สุคุนะควรทำเลยคือการทำลายอาณาเขตจากภายใน และสุคุนะเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะนั่นก็คือการเชิญมโหรากาออกมาและให้มโหรากาเนี่ยหมุนกงล้อหนึ่งครั้งมโหรากาเนี่ยจะสามารถใช้ดาบขจัดมารในการทำลายอาณาเขตจากภายในได้ คือถ้าเกิดสุคุนะทำแบบนี้เนี่ยเอาตรงๆนะตัวของสุคุนะเนี่ยจะไม่บาดเจ็บอย่างนี้เว้ยดังนั้นแล้วสาเหตุที่ตัวของสุคุนะไม่เชิญมโหรากาออกมาภายในอาณาเขตของอาจารย์โกโจเนี่ยตัวของอาจารย์โกโจนะตอนนี้จึงได้คิดว่าตัวของสุคุนะคิดว่ามโหรากาเนี่ยจะโดนโกโจคว่ำในการโจมตีครั้งเดียวเพราะมโหรากาเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่นะคือเขาเนี่ยต้องโดนโค่นในการโจมตีครั้งเดียวแบบนั้นวงล้อเนี่ยจะไม่สามารถหมุนได้แต่ถ้าเกิดโดนโจมตีครั้งเดียวแล้วไม่คว่ำเนี่ยอันเนี้ยอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคว่ำแทนซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ตัวของอาจารย์โกโจได้พูดไว้ในมังงะตอนที่สองสองแปดรวมๆแล้วการวิเคราะห์มังงะตอนที่สองสองแปดทั้งหมดเนี่ยจะมีเท่านี้และก่อนจากกันไปมีข่าวดีนะฮะคือคุณน่าจะรู้แล้วว่ามังงะในตอนที่สองสองเก้าเนี่ยไม่ได้งดนะครับผมแต่ว่านอกจากนั้นยังมีข่าวดีอีกอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าตัวของอาจารย์เคยบอกพวกเราว่ามังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารนะจะจบภายในปี สองพันยี่สิบสาม หรือง่ายๆก็คือภายในปีนี้นี่แหละแต่ว่าจากข้อความนะฮะจาก Anime Expo ปี สองพันสิบสาม เนี่ยก็ได้บอกไว้ว่าเอาตรงๆนะคือผมเนี่ยก็ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้หรอกผมเนี่ยพูดได้แต่ภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นแหละและผมเนี่ยก็ยังไม่เคยไปประเทศอื่นเลยนอกจากญี่ปุ่นแล้วก็ยังมีความจริงอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าเหลือเชื่อมากนั่นคือมังงะผมได้มีการข้ามมหาสมุทรไปให้พวกคุณได้อ่านกันดีใจที่พวกคุณได้อ่านและได้สนุกกับมันเป็นความรู้สึกที่โคตรสุดยอดมากและผมจะทำให้ดีที่สุดนะฮะสำหรับการพบปะแฟนๆทั่วโลกและคือตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังพยายามจบเรื่องของมหาเวทผนึกมารและไปต่อเรื่องของงานอื่นของมังงะในอนาคตบรรณาธิการของอาจารย์เก๋ๆก็ได้บอกต่อว่ามังงะเนี่ยจะไม่จบลงเร็วนี้นะแต่ว่าขั้นตอนที่กำลังอยู่ในตอนนี้นะมันคืออยู่ในขั้นตอนการสรุปการ wrap up เท่านั้นเองครับผมก็จะบอกมานั่นแหละดังนั้นแล้วเนี่ยจบจากการต่อสู้สุคุนะกับโกโจเนี่ยคือการต่อสู้นี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นตอนของการ wrap up หรือว่าการสรุปนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วมังงะเนี่ยยังไม่มีทางจบเร็วๆนี้แน่อันนี้อยู่ในส่วนของการสรุปประมาณนั้น <laughs> โอเคบ๊ายบายนะฮะถ้าเกิดพูดอะไรผิดพลาดประการใดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ